จิตตนิวส์พาเพลินวันนี้ เราจะขอพาทุกท่านไปเยี่ยมชม สถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่ขึ้นชื่อ อีกสถานที่หนึ่งในจังหวัดนครนายก นั่นคือ น้ำตกสาริกา
บางทีเธอจะยอมใจเย็นๆและฟังฉันสักหน่อย บางวันที่ไม่เจอทำให้เธอต้องเงียบเหงาบ่อยๆไม่จริงไม่เลยยังไม่เคยจะไปหาใครๆ ที่อย่าไปคิดอะไร ก็อยากให้รู้เอาไว้
Ngày xưa có gần nhau em là nghĩ anh cũng rất nâng chiều. Giờ đây khi bên nhau anh là nghĩ em cũng rất là sợ. Chẳng quan tâm cũng chăm hỏi thăm anh muốn em phải.
น้ำตกสาริกาเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงาม และเป็นน้ำตกที่สวยและใหญ่ที่สุดของจังหวัดนครนายก ตั้งอยู่ตำบลสาริกา น้ำตกสาริกา ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สายน้ำทิ้งตัวลงมาจากหน้าผาสูงกว่า 200 เมตร ก่อนหลั่งไหลมาเป็นชั้นเล็กๆ เกิดเป็นแอ่งน้ำน้อยใหญ่ ผ่านขุนเขาธรรมชาติ จากผืนป่าลงสู่แหล่งน้ำเบื้องล่าง ให้นักท่องเที่ยวได้ลงเล่นน้ำคลายร้อน แถมมีปลาตัวเล็กๆ ว่ายไปมาเป็นฝูง ให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมอย่างใกล้ชิด อีกทั้งยังสามารถนั่งชม และปูเสื่อนั่งพักผ่อนกับครอบครัว ท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่น สงบ และเย็นสบาย
Sesama kita.
ครับ นักท่องเที่ยวสามารถเดินขึ้นขั้นบันไดและเยี่ยมชมน้ำตกขั้นต่างๆได้ โดยน้ำตกแต่ละชั้นจะมีแอ่งน้ำเล็กๆ ให้นักท่องเที่ยวได้ลงแช่น้ำเล่นกัน ในแต่ละชั้นที่สูงขึ้นไปจะมีเขตกั้นอันตราย นักท่องเที่ยวต้องใช้ความระมัดระวัง ห้ามเที่ยวชมเลยไปบริเวณห้ามผ่าน เพราะจะเป็นเหวลึกไปสู่เบื้องล่าง
つながらない Facebook も LINE もクラッシュでも電書バトは必要ない。僕を考えてテレパシー。どこにいても何してもサイレン鳴らし君のもとへ。
どうしたらいい。
ただ思ってよ。
แหล่งท่องเที่ยวน้ำตกสาริกา เหมาะอย่างยิ่งในการท่องเที่ยวช่วงหน้าฝน โดยการเดินทางมาน้ำตกสาริกา มีเส้นทางที่สะดวกสบาย มีร้านอาหารให้บริการข้างทาง และที่จอดรถพร้อมสรรพ โดยมีค่าบริการท่องเที่ยวน้ำตกสาริกา ผู้ใหญ่ 40 บาท เด็ก 20 บาท นักท่องเที่ยวต่างชาติผู้ใหญ่ 200 บาท เด็ก 100 บาท
อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ไกลแค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล ใจเธอวันนี้
คราวหน้า จิตตนิวส์พาเพลิน จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมที่ไหนอีกโปรดติดตาม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ช่วงนี้อากาศหนาวและมีฝนตก อากาศแปรปรวน รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เรานั้นจะอยู่ที่ใด แค่หลับตาลง ลืมตาเมื่อไร ก็มีเธอ ช่วยดูแลกันนะนะนะ no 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 นะนะนะ no.